ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะ ก็จะเอาข้อมูลที่เราได้เตรียมไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย มาใส่ใน CvET-FRAME 1.2 ค่ะ เราไปที่ Control Data นะคะ เราก็จะใส่ข้อมูลที่เราได้เตรียมไว้จากอาทิตย์ที่แล้ว อ่ะ ใส่ไป 8 Number of element เราก็ใส่ไป 7 แล้วก็ 2 ชึบ โอเค เราก็จะได้อันนี้มา ต่อไปจะไปที่ edit นะคะ แล้วก็ อือฮึ เป็น 3 enter ไป แล้วเป็น 0 อยู่แล้วไม่ต้องแก้ นี่ก็เป็น 0 เป็น 9 ก็ 3 เราจะเป็น 3 อันนี้จะเป็น 9 9 9 11 11 แล้วก็ตรงนี้จะเป็น 9 เนาะ อุ๊ย พิมพ์ผิด 9 โอเค 6 ก็จะเป็น 13 <coughs> y ก็จะเป็น 9 7ก็จะเป็น 3 เนาะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น 3 8 ก็จะเป็น 3 ตัวนี้เป็น 6 โอเค แล้วก็กดโอเคไป ชึบ แล้วได้อันนี้มา ชึบ อยู่นี่ ก็จะมี node ที่หนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งชิปแล้วก็สี่ก็คือเป็น x หนึ่ง y หนึ่งนะโอเค ของเราก็จะมีเพียงเท่านี้ แล้วกดโอเคไปชึบแล้วได้มา ต้องเลื่อนอันนี้ออกไป โอเค เห็นแล้วเนาะต่อไปเราก็จะเป็น โอเค อันนี้ เราก็จะใส่ไปหนึ่งเป็นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดนี่เป็นหนึ่งโอเค ถูกแล้ว อันนี้แล้วก็ใส่ไปเป็นเจ็ดเนาะ ตรงนี้เป็นแปด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแปด ตรงนี้จะเป็นสาม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสอง อันนี้เป็นสาม สาม แล้วก็ material set ตรงนี้ก็จะเป็นสอง แล้วห้าเนี่ยห้าก็จะเป็นสามกับสามตรงนี้เป็นสี่โอเค material set ตรงนี้ก็จะเป็นสอง ก็ ตรงนี้จะเป็นสี่ตรงนี้เป็นห้า material set ตรงนี้เป็นสอง เป็นห้าตรงนี้เป็นหก เป็นสอง เรามาเช็คอีกทีเพื่อความแน่ใจ มันจะดูเลขผิดหรือเปล่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งโอเคเจ็ดแปดหนึ่งแปดสามหนึ่งสองสามสองโอเค เราก็จะได้แบบนี้มา Material Property แล้วตรงนี้มา เราก็จะไปดูตรงนี้ นี่ก็จะเป็น200 0.25 เป็น 0 จุด โอเค 0.0052 0.0045 กดโอเคไป โอเค เส้นมันก็จะเล็กลง เราก็จะอยู่ตรงนี้ 0 -1 5 แล้วก็ลบ ลบ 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 3 ก็ 6จะเป็น -2 7เป็น 0.5 ไม่มีลบเนาะ เสร็จแล้วกดโอเค โอเค เราไปดูว่าเหมือนเลขที่เราได้คิดไว้ไหมใช่ไหม โอเค ต่อไปเราจะไปดูอีกหนึ่งหลอดตรงนี้ y จะเป็น -2 ตรงนี้เป็น -2 แล้วกดโอเค ได้แบบนี้มา ไปดูว่าเหมือนเลขที่เราทำไว้ไหม อย่างนี้ โอเค โอเค ถ้าเราทำถูกเนี่ย ติ๊กถูกมันก็จะขึ้นมาถูกทั้งหมด ไปตรงนี้ ออกก่อน สักครู่นะคะ เราดึงมาแป๊บนึงดึงมา ดึงมา โอเคแชร์ไป แล้วเรามาดูว่า โอเค มัน เราจะไปที่กราฟิก ชึบ โอเค เราจะได้ภาพรวมของทั้งหมดมา ทีนี้ เราได้ภาพรวมทั้งหมดมาแล้ว ทีนี้เราก็ไปที่ เราสามารถกดดูทีละอันอย่างนี้ก็ได้กัน สามารถดูอย่างนี้ก็ได้ ชึบ ชึบ วันนี้เราก็เสร็จกันแล้วกับการที่เอาข้อมูลที่เราวิเคราะห์เนี่ยมาใส่ในโปรแกรม CvET-FRAME 1.20 นะคะ ขอบคุณค่ะ